ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ เก้า ตุลาคมนะครับพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องมาพบกับร้านรามสูร Channel นะครับผมวันนี้มาพบกันที่บ้านนายมตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องนะครับร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับผมเส้นศีขรภูมิรัตนบุรีนะครับ วันนี้ก็เอาสินค้านะครับมือสองมาให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับก็มีหลายตัวนะครับที่ จัดโปรนะครับพี่น้องท่านไหน เข้ามานะครับอยากได้เครื่องเสียงไว้ใช้งานนะครับก็เข้ามาชมได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องนะครับร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับท่านไหนไม่สะดวกนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมสินค้ากันเลยนะครับเริ่มจาก ดอก สิบแปด นิ้วนะครับสิบแปด นิ้ว P Audio นะครับหกห้าศูนย์นะครับอ่ะคลิปนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับดอกเดิมๆทุกดอกนะครับมีทั้งหมดเจ็ดดอกพี่น้องนะครับมีทั้งหมดเจ็ดดอกนะครับสำหรับ P Audio สี่อ่าหกห้าศูนย์นะครับ P Audio หกห้าศูนย์นะครับนี่ครับ สภาพสวยนะครับสวยทุกดอกพี่น้องนะครับ นะครับเดิมๆทุกดอกนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับท่านไหนหาไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับถ้าพี่น้องอยากเข้าคู่ให้ได้แปดนะครับก็จะมีตัวด้านบนนะครับนี่ครับตัวด้านบนเลยนะครับถ้าพี่น้องเอาแปดดอกผมคิดราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ ถ้าพี่น้องเอาแค่ สองดอกหรือว่าอันนี้ก็ขอราคา ตามที่แยกแล้วกันนะครับพี่น้อง ดอกลำโพงนะครับผมหกห้าศูนย์นะครับ P Audio นะครับ เดิมๆนะครับมีทั้งหมดเจ็ดดอกนะครับผมดอกละ สองพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ สองพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นพี่น้องนะครับถูกแน่นอนนะครับผมอ่ะท่านไหนสนใจนะครับเดิมทุกดอกนะครับพี่น้องย้ำว่าเดิมทุกดอกนะครับผมดอกละ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับมีทั้งหมดเจ็ดดอกนะครับมีทั้งหมดเจ็ดดอกแล้วก็มาที่ดอกสิบแปดนิ้วนะครับผม เอ็น พี อี นะครับสิบแปดนิ้ว เอ็น พี อี ไว้สี่นิ้วนะครับตัวนี้ก็เดิมๆนะครับผมเดิมๆเลยนะครับไว้สี่นิ้วเดิมๆไม่เคยรื้อเคยซ่อมนะครับตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ถ้าพี่น้องมาเอาเองนะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับและก็ดอก เอ็น ที เอส นะครับพี่น้องตัวนี้ผ่านการซ่อมมาแล้วทั้งสองดอกเลยพี่น้องนี่นี่ครับ ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับไม่เบียดนะครับกดไม่เบียดนะครับใช้ได้ปกติทั้งสองดอกนะครับท่านไหนสนใจนะครับคู่นี้ สองพันห้าร้อย นะครับคู่นี้ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับตกดอกละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คุ้มๆเลยพร้อมส่งนะพี่น้องนะครับค่าส่งก็ ต่อดอกก็น่าจะ เกินหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วพี่น้องนะครับผมก็ ถ้าเป็นราคามารับเองก็จะอยู่ที่ ดอกละพันหน่อยๆนะครับดอกละพันนิดๆนะครับพี่น้องอ่ะท่านไหนสนใจเด้อ อ่ะถ้ารับเองนะครับคู่นี้ผมเอา สองพันสองร้อย พอนะครับ คู่นี้ สองพันสองร้อย นะครับสำหรับท่านที่มารับเองนะครับดอกละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับถ้าส่งนะครับขอคู่ละ สองพันห้าร้อย เด้อแล้วก็มาที่ดอก เอ็น ที เอส นะครับสิบแปดนิ้วไว้สี่เหมือนกันนะครับตัวนี้ เดิมๆนะครับตัวนี้จะเป็นเดิมๆนะครับนี่ครับ มีหนึ่งคู่นะครับเดิมๆหนึ่งคู่นะครับอันนี้ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับเดิมๆนะครับ เอ็น ซี เอส ตัวนี้จะเป็นรุ่น Max สิบแปดนะครับกำลังวัตต์วัตต์ต่อเนื่องอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับวัตต์ Max อยู่ที่ สองพัน วัตต์นะครับนะครับ เอ็น พี อี นะครับโครงหล่อสีสวยนะครับแล้วก็ดอก ที ที อี นะครับดอก ที ที อี รุ่นนะครับผม ที ที อี หนึ่งแปด เอฟ นะครับตัวนี้ก็สภาพมาเอี่ยมพี่น้องนะครับมีหนึ่งคู่นะครับดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับไว้สี่นิ้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะท่านไหนสนใจนะครับสอบถามได้นะครับแล้วก็มาที่ดอก ไอ ดี นะครับดอก ไอ ดี สิบแปด นิ้วนะครับเป็นรุ่น ไอ ดี สิบแปด Pro นะครับ ไอ ดี สิบแปด Pro นะครับ นี่ครับสิบแปด Pro สองนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเนี่ยมาเยี่ยมนะพี่น้องนี่ นะครับเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเยี่ยมเลยนะครับ ไว้สี่นิ้วนะครับไว้สี่นิ้วโครงหล่อนะครับแม่เหล็กสองชั้นนะครับอันนี้ก็อ่ะแบ่งปันพี่น้องนะครับผมขอคู่ละอ่ะขอดอกละ สองพันสองร้อย พร้อมส่งนะครับ ดอกละ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเอาแค่นี้พอพี่น้องนะครับท่านใดสนใจนะครับนี่ครับสีสวยเลยนะครับมาเยี่ยมนะครับพี่น้องอาจจะไปซื้อดอกใหม่นะครับคู่นี้เกือบน่าจะ หลายตังค์อยู่พี่น้องนะครับผม อ่ะประหยัดได้เป็นพันนะครับท่านใดสนใจเด้อนี่ครับมาเยี่ยมนะครับผมดอกละ สองพันสองร้อย บาทนะครับอ่ะพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งนะครับแล้วก็ดอก พี Audio นะครับผม หนึ่งพัน วัตต์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับเป็นรุ่น หนึ่งแปดศูนย์ สองสองสี่สอง นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สีสวยนะครับ นะครับไม่เคยรื้อเคยซ่อมแน่นอนนะครับมาเยี่ยมนะครับ สภาพสวยกิ๊กเลยนะครับดอกนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ ดอกนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับถ้าท่านไหนนะครับซื้อคู่กับ หกห้าศูนย์นะครับผมคิดดอกละ สองพันสองร้อย นะครับถ้าซื้อคู่กับ หกห้าศูนย์ นะครับก็คือเอาดอกนี้เอาดอก นี้หนึ่งดอกแล้วก็หกห้าศูนย์ หนึ่งดอกดอกนี้ผมคิดแค่ สองพันสองร้อย พอนะครับอ่ะถือว่าแบ่งปันนะครับแล้วก็ดอกโปรพัทนะครับโปรพัทสิบห้านิ้วนะครับตัวนี้เป็นไว้สี่นิ้วนะครับโปรพัทสิบห้านิ้วไว้สี่นิ้วนะครับดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับเป็นสิบห้านิ้วนะครับ อ่าทำเบสโดยเฉพาะเลยตัวนี้นะครับไว้สี่นิ้วนะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็กำลังวัตต์นะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับนี่ครับดอกตามนี้เลยพี่น้องนะครับสวยกิ๊กนะครับ สภาพเดียวกันทั้งสองดอกเลยนี่ครับสีสวยนะครับทนายหาอยู่เด้อดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาที่ดอกทีเด็ดนะครับทีเด็ดเมืองอุบลนะครับรุ่น อ่า ที ดี นะครับหนึ่งสอง เก้าศูนย์นะครับ ที ดี หนึ่งสองเก้าศูนย์นะครับสภาพมือหนึ่งนะครับ มาเอี่ยมเลยนะครับผมมีหนึ่งคู่นะครับอันนี้ขอคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับตัวดอกละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับท่านไหนมารับเองนะครับลดให้เลยหนึ่งร้อยนะครับผมอ่ะสนใจทักเข้ามาได้นะครับแล้วก็ดอก P Audio นะครับเป็นรุ่นหายากนะครับตัวนี้เป็น P Audio หกร้อย วัตต์นะครับโครงหล่อนะครับไว้สามนิ้วนะครับ ดอกเดิมๆนะครับเดิมๆทั้งสองดอกเลยพี่น้องนะครับ ครับเดิมๆทั้งสองดอกไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับผมอ่ะท่านไหนสนใจนะครับดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ ตู้เอี่ยมละออนะครับตู้เอี่ยมละออสิบแปดนิ้วนะครับนะครับสวยๆนะครับตู้เอี่ยมละออสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้ มาพร้อมดอก แบรนด์นอกนะครับเป็นดอกแบรนด์อังกฤษนะครับแท้ๆนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับมีทั้งหมดสองใบนะครับมีทั้งหมดสองใบนะครับท่านไหนรับนะครับอ่ะตัวนี้สามารถส่งได้พี่น้องนะครับอ่ะพร้อมส่งนะครับขอ สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ส่งให้เลยนะครับสวยๆนะครับตู้แบรนด์เอี่ยมละออนะครับ รับเองนะครับใบละ สี่พัน บาทนะครับแล้วก็มาที่ตู้อเมเจอร์นะครับตู้อเมเจอร์พร้อมดอกสีส้มนะครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ล่าตัวใหญ่ตัวล่าสุดของเมเจอร์นะครับตัวนี้นะครับ เป็นตู้อเมเจอร์นะครับสิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้วนะครับท่านใดสนใจนะครับอ่ะใบละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ใบละ หกพันห้าร้อย บาทพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปดอกให้ดูนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตู้ สิบสอง นิ้วนะครับผมสองคูณหนึ่งนะครับเป็น ระบบสามทางนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นแบรนด์ อ่ะภาคกลางนะครับตัวนี้นะครับผมใน Eagle Sound นะครับผมตัวนี้ดอกเป็นดอกโค้งหล่อนะครับ เป็นดอกโค้งหล่อสองดอกนะครับแล้วก็ อ่าเป็นแหลม Soundtech นะครับเจ็ดห้าศูนย์นะครับหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะครับสวยๆนะพี่น้องนะครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่เด้อตัวนี้นะครับเป็นระบบสามทางนะครับตู้สวยนะครับตู้ภาคกลางนะตัวนี้ นี่ครับพี่น้องนะครับ เป็นระบบสามทางนะครับเป็นระบบสามทางนะครับตัวนี้ก็จัดโปรโมชั่นแล้วกันพี่น้องนะครับขาย ราคาเดียวกันกับตัวเมเจอร์ไปเลยนะครับใบละ หกพันห้าร้อย นะครับ ใบละ หกพันห้าร้อย นะครับดอกกลางเป็นดอกโครงหล่อนะครับอ่าสองใบนะครับก็คือเป็นดอกโครงหล่อใส่สองดอกนะครับแหลมเป็นแหลม ปากแรเล่นะครับผมเจ็ดห้าศูนย์ของ Soundtech นะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับผมดอกนะครับดอกเป็นดอก Soundtech สองดอกนะครับแล้วก็จะเป็นดอก อ่าดอกกลางนะครับ Soundtech สองดอกแล้วก็จะเป็นดอก อ่า ยี่ห้ออะไรเนาะ Connect นะครับ Connect โครงหล่อไว้สามนะครับไว้เดียวกันนะครับไว้สเปคเดียวกันนะครับไว้สามอีกสองดอกนะครับดอกเดิมทุกดอกนะครับไม่เคยซ่อมนะครับแหลมก็เป็นแหลมเจ็ดห้าศูนย์นะครับของค่าย Soundtech นะครับอ่ะท่านใดสนใจนะครับใบละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับขอท่านที่มารับเองเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าตัวนี้หนักจริงๆนะครับตัวนี้หนักมากนะครับทั้งกลางทั้งเบสเลยนะครับผมแล้วก็ตู้สิบห้านิ้วนะครับตู้สิบห้านิ้ว บี พัน นะครับตู้สิบห้านิ้ว บี พัน นะครับอันนี้เป็นของค่ายเอกซาวนะครับของค่ายเอกซาวนะครับ ดอกเป็นดอกอบอ้อมนะครับดอกอบอ้อมโครงปั๊มนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่ากี่วัตต์นะครับไม้อัดแท้นะครับผมขอบเหล็กนะครับไม้ไม้อัดแท้ขอบเหล็กนะครับสวยๆเลยนะครับใบละนะครับใบละ สองพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับท่านไหนรับเองนะครับผมคู่นี้อ่าคิดแค่ สี่พันห้าร้อย พอนะครับคู่ละ สี่พันห้าร้อย นะครับถ้าส่งนะครับคู่ละ ห้าพัน เด้อพี่น้องนะครับตกใบละ สองพันห้าร้อย นะครับถ้าพร้อมส่งนะครับแล้วก็มาที่ ตู้กลางนะครับสิบสองนิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับเป็นของอ่าช่างชนนะครับช่างชนพนมดงรักนะครับตัวนี้ดอกเป็นดอก เอ็น พี อี นะครับไว้สามนิ้วโครงปั๊มนะครับแหลมนะครับเป็นแหลม เอ็น พี อี เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นแหลมไซส์ตองแปดนะครับของ เอ็น พี อี นะครับตู้เป็นตู้ช่างชนนะครับสวยๆนะครับตู้ไม่ผุไม่บวมนะครับตู้สภาพมาเอี่ยมนะครับมีตะแกรงเหล็กมีฟิลเตอร์นะครับสวยๆเลยนะครับท่านไหนหาอยู่นะครับตัวนี้ก็คู่ละ ห้าพันห้าร้อย นะครับพร้อมส่งนะครับมีชุดแขวนให้นะครับคู่ละ ห้าพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับมีชุดแขวนให้พร้อมนะครับท่านไหนมารับเองนะครับคู่นี้ ห้าพัน บาทพอนะครับผมตกใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อม ส่งก็อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับคู่นี้นะครับท่านไหนสนใจนะครับดอกเดิมทุกดอกนะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับและก็ตู้นะครับ บี วี นะครับ บี วี ฝาหลังนะครับ บี วี ฝาหลังตัวนี้ห้าหกนะครับแปดสิบ แปดสิบนะครับของ ค่ายนะครับผมสุกซาวนะครับของค่ายสุกซาวนะครับเป็น บี วี ฝาหลังนะพี่น้องนะครับตัวนี้ก็เอาคู่ละ สองพันห้าร้อย พอนะครับพี่น้องคู่ละ สองพันห้าร้อย นะครับตกใบละ หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบ บาทนะครับขอท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับช่วงนี้ตู้นะครับขายเลยขายถูกๆไปเลยพี่น้องนะครับแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานนะครับท่านไหนสนใจนะครับและก็ rack นะครับพี่น้องนะครับผม rack ขนาด แปด ยู นะครับ rack ตัวนี้เป็น rack เอ็น ที เอส นะครับ rack เอ็น ที เอส นะครับผมขนาด แปด ยู ลึก เดี๋ยวขออนุญาตวัดให้ดูนะครับ แปด ยู ลึก สิบเจ็ด นะครับ แปด ยู ลึก สิบเจ็ด นะครับท่านไหนสนใจนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ สองพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ สภาพสวยไม่มีแตกนะครับและก็ rack นะครับขนาด เดี๋ยวขออนุญาตวัดนิดนึงนะครับพี่น้อง ตัวนี้น่าจะประมาณ สาม ยู นะครับ สาม หรือ สี่ ยู สี่ ยู นะพี่น้องนะครับ สี่ ยู นะครับไม่ใช่ สาม ยู นะครับเป็น rack ขนาด สี่ ยู นะครับ สี่ ยู สี่ ยู ถึง สาม สาม ยู ครึ่งนะครับไม่แน่ใจพี่น้องนะครับ มันก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่งนะครับอันนี้ เอาเป็นว่า สาม ยู ครึ่งเลยกันนะครับ สาม ยู ครึ่งนะครับความลึก ความลึกอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะครับอ่ายี่สิบเอ็ด นิ้ว อ่าลึก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะพี่น้องนะครับผม อ่าเป็น สาม ยู ครึ่งลึก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ Power Amp ที่ใส่ได้นะครับผม Martin สี่ Channel ใส่ได้นะครับ เอ็น พี อี อ่ะใส่ได้นะครับ ซี สองพันสอง นะครับ ซี สามพันหก ใส่ได้นะครับอ่า สี่ Channel Martin ใส่ได้นะครับ อ่าแล้วก็ อีกหลายๆตัวนะครับที่ สาม ยู ขึ้นไปนะครับใส่ได้นะครับพี่น้องนะครับอ่ะท่านใดสนใจนะครับลึก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมลึก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ อ่าตัวนี้นะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทพอพี่น้องนะครับแบ่งปันนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับพี่น้องอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็เอาสินค้ามาให้พี่น้องนะครับ ได้เลือกซื้อนะครับเลือกชมกันเพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจนะครับโทรเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับผมท่านไหนจะเข้ามารับชมสินค้านะครับเน้นโทรเข้ามาก่อนเด้อพี่น้องนะครับบางทีเวลาผมวิ่งนะครับวิ่งไปส่งของหรือว่าวิ่งไป เอาของนะครับบางทีอาจจะวิ่งต่างจังหวัดนะครับอาจจะ มาแล้วมันไม่ตรงกันนะครับพี่น้องฝากไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าทำงานคนเดียวนะครับอาจจะไม่ได้มานั่งเฝ้าร้านนะครับตลอดนะครับเหมือนร้านอื่นๆเด้อพี่น้องนะครับผมเข้าใจนิดนึงนะครับช่วงนี้ก็ถ้าจะไปจ้างลูกน้องมันก็ไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มนะครับสินค้า การขายนะครับไม่ว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่นะครับช่วงนี้ค่อนข้างที่จะซบเซานะครับพี่น้องก็พอได้ถูๆไถๆไปนะครับพี่น้องนะครับท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะครับสำหรับสินค้าของเรานะครับตัวไหนลดได้นะครับผมก็จะลดให้เด้อพี่น้องนะครับตัวไหนที่มันลดไม่ได้ลดยากก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม